สวัสดีครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่พารากอนนะครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาเดินแบบนะครับ แล้วก็ร้องเพลงครับ
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดินแบบแบรนด์อะไรครับ
เดินแบบแบรนด์ Diesel
อ่า เดี๋ยวเจอกับมีดีได้เลยนะครับ
บ๊ายบาย
ในประเทศไทยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารของเราทุกคนค่ะ น่ารักมากเลย อยู่แล้วใช่ไหมลูกเป็น
ครับ
เอฟ ซี แบรนด์นี้มานานยังครับ
ครับ
หรอ แล้วทำไมถึงชอบแบรนด์นี้ล่ะลูก
เพราะว่ามันเท่ครับ พอใส่ครับ
หรอ แล้วแล้วปกติเวลามาที่นี่นะแล้วมาซื้อเนี่ยเลือกเองเลยไหม
ครับ
อย่าบอกนะว่าเป็นแบรนด์แบรนด์แรกยี่ห้อแรกในดวงใจเลยว่าถ้าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ต้องยี่ห้อนี้
ใช่ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ ชอบที่สุด แล้วชอบแบบเป็นเป็นเป็นสไตล์สไตล์โทนสียังไงคะ แบบสดใสหรือว่าขรึมขรึม
ใช่ครับแบบโทนสี
อ่าแบบสดใสแบบนี้เลยเนาะเป็นโทนสีสดใสเหมาะกับวัยสดใสอย่างเราใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่า อย่างน้องเฟย่าล่ะลูกทำไมถึงชอบ
Georgia, wrap me up in all your I want you in my arms, oh let me hold you. I never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost in the darkness, but then I found her. I found you. Georgia, pull me in, I asked her, love her. Once again you felt I caught ya. I never let you go Again, like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost in the darkness, but then I found her. I found you. I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost in the darkness, but then I found her. I found you. ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น่ารักมากเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้พีดีด้วยนะคะ